ครับช่องลงชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ ชินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทาง ทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง และรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นประจำนะครับ ตอนนี้ รายการนี้เราอัดเทปตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วก็จะส่งไปก่อนบ่ายโมง แล้วก็ รายการเขาก็ไปออกที่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับ เทป อัดขึ้นมาถึงครึ่งรายการ เราพูดถึงความสะอาด การล้างจิตใจอะไรต่ออะไร ตอนนี้เรากำลังจะเข้าถึงว่าเวลาจะดูแลให้ภูมิต้านทานร่างกายเราดีนะ เราก็พูดถึงการ บริหารอารมณ์ไงอ ที่สองอารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ยมันก่อให้เกิดสิ่งที่ ไม่คาดฝันได้เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะมากนะครับ ให้สังเกตดูผู้สูงอายุทั้งหลายนะ ส่วนมากพวกนี้จะมีสุขภาพแข็งแรง จะมีจิตใจดีเป็นนิสัยสบายสบาย ไม่มีใครสักคนเลยที่มีนิสัยหุนหันพลันแล่น ดื้อดึงเอาแต่ใจตัวเองอันนี้ผมอ่านจากหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งหน้า23เลยนะครับ เพราะคนเอาแต่ใจตัวเองจะหงุดหงิดโมโหง่าย ส่วนมากพวกนี้อายุสัก 50-60 ก็จากไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะตายด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นมะเร็ง อาจจะเป็นเส้นเลือดอุดตันหัวใจหรือสมอง แต่ทีนี้ต่อครับ นอกจากอารมณ์ดีแล้วและอายุยืนนี่ส่วนมากจะต้องออกกำลังกายนะครับ ชอบออกกำลังหรือทำงานไม่นั่งอยู่บนจับเจ้าอยู่หน้าจอทีวีอย่างเดียว นะครับ โดยทั่วไปคนเนี่ยจะเริ่มมีอาการ ว่า เริ่มมีอายุ ก็ตั้งแต่ 40 ขึ้นไป พอเริ่ม 40 ตามธรรมดาร่างกายเราเลยนะ ตามชีววิทยาเลยนะครับ หลอดเลือดก็จะเริ่มแข็งตัวกระด้างนะครับ แล้ว มันไม่ใช่แข็งอย่างเดียวนะมันเริ่มหดตัวลงเรื่อยๆ พอหดตัวไปเจ้า อย่าลืมว่าร่างกายเราเป็นระบบหลอดนะเป็นท่อระบบท่อ พอเจ้าเส้นเลือดมันกระด้างมันแข็งตัวมันหดตัวลง เจ้าหลอดเลือดก็จะเล็กลง เล็กลงการลำเลียงเลือดไปเลี้ยงร่างกายก็จะน้อยลง การหดตัวอย่างนี้นะครับเป็นไปตามธรรมชาตินะ จะหดลง 1-2% ทุกวันทุกปีตั้งแต่ 50 ขึ้นไปนะ แล้วถ้าเราสูบบุหรี่นะ เจ้าการหดตัวเส้นเลือดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น การเพิ่มขึ้นของ <coughs> การเพิ่มขึ้นของการหดตัวนะรูมันเล็กลงความดันก็เพิ่มขึ้น ตรงนี้ ถ้าหากมีไขมันมาแถมจะหดตัวได้ถึง 3-4% ตรงนี้ <laughs> หลอดเลือดเรายิ่งเล็กความดันยิ่งมากเนี่ยนะครับ พอช่วงนี้ครับถ้าโมโหสุดขีดทีเดียวนะ เส้นเลือดอาจจะหดตัวทีเดียว 100% ตายได้เลย เส้นเลือดสมองแตกตายเลยนะ เพราะฉะนั้น หนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งพ.ศ. 2555 จึงบอกว่าไม่มีอะไรมีค่าพอกับ อะไรก็ไม่มีค่าเลยถ้าหาก เราไม่สามารถควบคุม อารมณ์คือโมโหจนตายอ่ะ มันไม่ไหวนะ เอาละตรงนี้เราก็มาเล่าให้กันฟังว่าที่ผมเริ่มอย่างนี้เพราะอะไร เมื่อกี้นี้ ก็เก็บไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เพื่อนก็โทรศัพท์ มาบอกฝากหน่อยฝากรายการให้พูดเรื่องนี้หน่อย บอกเฮ้ยรายการ Pongpuai นะ เขาบอกรายการ Pongpuai นี่แหละจึงจะฝากให้พูดหน่อย คือตอนนี้ วันนี้นะครับวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 มันมีรายการโฆษณา บริษัท จดทะเบียนในเมืองไทยนะแต่โดยแท้จริงเราเป็นของต่างด้าวเขาแหละ คือบริษัทค้าส่ง ขายของออนไลน์สั่งมาขายไปขายมาสั่งไปอะไรเงี้ยนะครับ ว่าจริงๆแม้แต่ product ของเรานะ ก็มีคนนำไปขายส่งในรายการอย่างเนี้ย ก็สั่งผ่านเราไม่ค่อยมีเพราะว่าเราไม่ค่อยไปทำอย่างนั้นเราไม่ คือสินค้าของเราเราไม่ขายแข่ง กับคนที่เอาสินค้าเราไปจำหน่าย ในหน่วยพวกนี้ครับ ที่รับ ออเดอร์มาก็ส่งไปแล้วต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้ว บริษัทพวกนี้เวลาเขาก็ต้องทำการประชาสัมพันธ์ขายของนะ โดยเฉพาะ เราจะเห็นว่า ตั้งแต่เขาทำได้ผลก็วัน 11วันที่11เดือน11ของอาลีบาบาเนาะ11เดือน11โอ้ขายระเบิดเถิดเทิงเลย เพราะว่าลดราคาถูกมากเลยแต่ที่การจะทำอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีโฆษณาถูกไหมครับ ตอนนี้ที่ผมพูดถึงอยู่ตอนนี้ที่เพื่อนมาโทรมาบอกมาฝาก อย่างนี้ครับเพราะว่ามีบริษัททำอะไรอย่างนี้ครับ ก็คงอยากจะให้มันเป็นที่ สะดุดใจสะดุดตาให้มันดัง แต่ว่าพวกนี้ชอบทำอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่1 เมษายนเนาะ ฝรั่งเขาเล่นกันไอ้ คนโง่แห่ง เดือน เมษา April Fool นะคนโง่ แต่ว่าเขาก็มาเล่นกับเมืองไทยซึ่งความจริงตำรวจไทยก็บอกแล้วอย่าเล่นนะ เมืองไทยไม่เล่นนะไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองคุณนะ แล้วคุณก็เล่นแต่ทีนี้คุณเล่นเกินไป คุณบอกคุณไม่เกินแต่คนอื่นก็ดูแล้วเขาเกิน เขาไม่ชอบทีนี้คุณก็ลำบากเลย ใครจำได้เนาะเป็นสายการบินต่างประเทศ แต่ทีนี้มันมาเกิดที่นี่ วันนี้ <coughs> ผมก็เพิ่งเห็น มันเป็นคลิปโฆษณา นะ เป็นแม่และ แม่และก็ลูกสาว ลูกสาวก็อยู่ในรถ เข็นผู้ป่วยเนาะ แล้วก็เราดู คือ ใครดูยังไงก็แล้วแต่ เพื่อนส่งมาให้ดูผมก็บอกอ้าว ไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกเนาะ มันไม่ถูก ผมก็โทรไปถาม ผู้รู้ทางกฎหมายก็บอกว่า มันเสียอย่างเดียวกฎหมายเรามันควบคุมไม่ถึง เราไม่สามารถไปเล่นงานเขาได้ทางกฎหมายเลย ไม่มีทาง เพราะว่ากฎหมายเราเขียนไม่ถึง ผมก็นึกในใจคงจริงนะ คือในอเมริกานะครับ วันหนึ่งประธานาธิบดีเขาผ่านถนนไป มีครูคนหนึ่งนะครับ อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ ชูมือขวา กำหมดยกเป็นนิ้วเดียวนิ้วกลาง ชูขึ้นไป ท่านรู้ไหมจำคุก8 เดือน ฐานดูหมิ่น ประมุขของชาติ คือประธานาธิบดี แล้ว เราดูให้มันรุนแรงขนาดนั้นเหรอรุนแรงครับ เพราะว่า เวลาเขาฟ้องครูคนนั้นว่า โชว์อวัยวะเพศให้กับประธานาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของชาติ เป็นการลู่เกียรติ ประเทศเรา จำคุก8 เดือน ของเขาก็แม่เราว่า8 เดือนไม่นิดเดียว ไม่ใช่ครับ ของเขาก็8 เดือนก็แปลว่า8 เดือนนะ สุจริตไม่มีแรงไม่มีการต่อรอง ปุ๊บ เอาเข้าไปเลย คุณไม่ต้องมาอุทธรณ์ฎีกาเสียเวลานะครับ เนี่ย ไอ้อย่างเนี้ยพวกเราก็คงยังไม่ ประเทศไทยอะไรก็112ของเขาไม่ต้อง112เลยนะแต่ความจริงก็คือ112นั่นแหละ ดูหมิ่นประมุขของชาติ ก็ พวกเราก็ต้องเข้าใจ แต่ทีนี้ท่าทางเลียนแบบ ให้สนุกให้ตลกขบขันนี่นะครับ อเมริกาไม่ใช่มีนะมีนะครับ เลียนแบบทำท่าแบบประธานาธิบดีไม่มีแรงเดินหกล้มติดคุกหมดเลยนะครับ แล้วของเรา วันนี้คุณล่วงละเมิดมาขนาดนี้กฎหมายคุ้มครองไม่ถึง เพราะว่า เขาเวลาขึ้นศาลผมถามว่าทำไมไม่ถึงคือเขาพอขึ้นศาล พวกนั้นเขาจะสู้คดีว่า เขาไม่ได้เลียนแบบ พวกเราดูแล้วเราคิดไปเอง ดูแล้วเราคิดไปเอง ก็ต้องไปเอาผู้รู้ทั้งหลายหลายคนเป็นพยานว่าเห็นแล้วเราคิดว่าอะไรอะไรอะไร แล้วส่วนมากถ้ากฎหมายไทยเนาะ ไอการคิดไปเองนี่มันไม่มีกำหนดว่าไอ้อย่างนี้แปลว่าคิดไปเองอันนี้ ส่วนมากเขาจะหลุด เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ที่เพื่อนเขาโทรมาก็โกรธตรงนี้ครับ ว่าคนทำมันไม่สำนึกผิดสักนิดเลย เราก็ จะโกรธอะไรกันนักหนานะเพื่อน พอบอกโกรธโอ้โหโกรธผมใหญ่เลยผมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพูดให้ แล้วเดี๋ยวสัก บ่ายโมงครึ่งก็บ่าย 2 โมงอ่ะคงพอดีรายการนี้ก็ออกผมก็บอกให้แล้วนะเพื่อนฟังนะ อย่าเป็นคนโมโหจนตายมันน่าโง่ ไม่ต้องโมโหหรอกเขาทำก็ทำของเขาไปกรรมก็กรรมก็อยู่ที่เขาแหละ ผมก็เลยถามเพื่อนอีกคนหนึ่งทีนี้เพื่อนนักธุรกิจ แล้วก็บอกว่า เฮ้ยเรื่องนี้จะทำยังไง เพื่อนผมเนี่ยนะ ก็ เรียกว่าอายุเท่ากันนี่แหละ คอยดูบริษัทต่างๆก็มาเล่าให้ฟัง ว่าบริษัทอย่างนี้นะครับ เราไปซื้อบริการสินค้าเขาอะนะ แล้วก็ไปเจอความจริงเล็กมาก ตัวเล็กตัวน้อยที่เป็นพนักงานน่ะ เขาว่า อันนี้นโยบายบริษัทไม่มีคือเราเอาของไปซื้อของไป แล้วดูทำท่าไม่ค่อยดีเราจะเอามาปรึกษาเขาหน่อย เด็กมันคงคิดว่าเราจะเอาของไปคืนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็รีบบอกว่าไม่มีนโยบายเปลี่ยนของไม่อะไร ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องเปลี่ยนของ เรื่องว่าผมใส่นะคือกาต้มน้ำ ผมต้มไปแล้ววันที่3เนี่ยปรากฏว่ามันมี เหมือนสนิมออกมานะครับ เขาบอกว่าไม่เคยมี เราก็ทำให้เขาดูว่านี่มันมี โอ้ไม่มีนโยบายเปลี่ยนหรอก แล้วก็เคลมประกันไม่ได้เหมือนกัน มันเป็นเองอะไรเงี้ยครับ ผมบอกโอ้ ยังไงดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็เก็บ ตอนที่เราเดินมานะ ผู้จัดการนี่เขามาจากไหนไม่รู้เขาเห็นมีปัญหาอะไรหรอครับเขาบอกอย่างนี้ ผู้จัดการเขาบอกว่า ความจริงมันเกิน7 วันแล้วนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกแบบที่เด็กบอก ผมบอกว่ามันมีปัญหาอะไรที่ผมมาผมอยากให้คือซ่อมได้ไหมแก้ไขได้ไหม เขาบอกมันแก้ไม่ได้หรอกนี่แสดงว่ามัน คือเขาบอกว่ามันเป็น อะไรอ่ะ เขาเรียกมันฉาบอ่ะ ฉาบให้มันขาวๆอ่ะเนาะ พลาตินัมไหม ไม่ใช่พลาตินัมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่า ถ้าเราจะ เปลี่ยนสินค้าไม่ได้หรอก แต่คืนแล้วเขาซื้ออย่างอื่นได้ไม่คืนเงินว่า ดูเขาพูดน่ารักดีผมไม่รบกวนหรอกนะ พอบอกไม่รบกวนเขารู้นะ เขาบอกไม่เป็นไรครับเอาเถอะเปลี่ยนเถอะ ผมบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณ เขาบอกไม่ใช่ครับ ถ้าผม พูดอย่างนี้ ท่านจะไม่ซื้อสินค้าเราอีกเลยผมว่า ผมนึกในใจก็ถูกแล้วจะซื้อสินค้าของท่านได้ยังไงวะ เอามาใช้7 วันสนิมขึ้นสนิมอย่างเนี้ย แล้วราคาคุณไม่ใช่ราคาเบาๆที่ไหนแล้ว ถูกไหม สรุปแล้วก็เขาก็ทำการ โยกย้าย <laughs> โยกย้าย เขาบอก ไอ้ หม้อไฟฟ้าเนี่ย ที่เราใส่น้ำแล้วก็อุ่น พอมันต้มเดือดปุ๊บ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 แล้วก็ตัดไฟใช่ไหม ตัดไฟแล้วมันกลับมาอยู่ในสภาวะที่อุ่นก็แปลว่ามันมีไฟเลี้ยงตลอด แล้ว พออุณหภูมิตกสัก เหลือสัก70มันก็จะต้มใหม่ ตกลงเจ้าน้ำเนี่ยมันจะร้อนตลอดเวลา เจ้าเคลือบที่เราเคลือบไว้มันก็มีโอกาสที่จะ หลุดได้ง่ายกว่า ใช่ไหม เราบอกว่ามันจะเป็นทุกอันแหละครับ ถ้าจะให้ดี เอาซื้อที่ต้มแล้วครับเขาบอกครับเขาบอกผม ต้มเดือดเลยเดือดแล้วเราก็เทใส่กระติกน้ำร้อนเลยครับ ใส่กระติกน้ำร้อนแล้วก็ปิดเลยซึ่งกระติกน้ำร้อนเนี่ยจะเก็บความร้อนได้ประมาณ คือมันเขียน24 ชั่วโมงเขาบอก แต่ว่าจะให้ชงกาแฟดื่มกาแฟแล้วยังได้ดีอ่ะ12 ชั่วโมงครับ จะได้85 องศา ถ้าขึ้นเลย12 ชั่วโมงไปแล้วมันจะต่ำกว่า 70 60มันจะทำให้รสกาแฟมันเสียเขาบอกนั่นนะ ไอ้นี่น่ารักดีได้ตกลง ก็เลย ซื้อกระติกน้ำร้อนธรรมดา บวกกับกระติกน้ำร้อนไอ้ที่ต้มน้ำอ่ะเอาแมนหม้อต้มน้ำกับกระติกน้ำร้อนนะ ก็เอามา ก็น่ารักดีผมก็เลยขอน้ำบัตรมา1 ใบ ก็บอกว่าเอาไว้ทำไมผมบอกว่า เอาไว้เผื่อ จะเชิญท่านมาเป็นวิทยากรนะ เพราะอันเนี้ยมันไม่มีหลักสูตรที่ไหนทำหรอก ที่ดูแลลูกค้า ให้ลูกค้าประทับใจแล้วเรารู้ด้วย คือ ผมเป็นลูกจ้างฝรั่งบริษัทนี้เขาบอกว่าเรา เป็นเซลส์แมน เราต้องทำให้ลูกค้าเราชอบเรา เหมือนถือ ยางหนังสติ๊กคนละข้าง คือมันยืดยาวต่อไปเดี๋ยวก็ดึงกลับมาคืนได้คุยกัน เขาไม่เอาขนาดเป็นเพื่อนเป็นฝูงเอาว่าคือมีความสัมพันธ์ต่อกันสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็สามารถค้าขายกันหรือคุยกันเป็นเพื่อนฝูงได้ตลอด อันนี้อะไรให้ฟัง เอาแล้วมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวกับเจ้านี่ครับเจ้าสินค้า ที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ คุณต้องแก้ให้เรา สบายใจให้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคุณรู้ว่ามันผิดมหันต์ละ คุณจะทำยังไง ให้เราไม่ใช่หายโกรธนะไม่ใช่ ให้เรารู้ ว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานผิดมาก ผิดมาก คุณเสียใจมาก แล้วเราจะได้เห็นใจคุณบ้างว่าโอ้คุณเสียใจมาก นี่ถ้าเป็นบริษัทเราเราจะทำยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณทำได้อย่างนี้คุณรอด แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมผมไม่เกี่ยวแล้วก็เหมือนกับ ลูกค้าผมเยอะ ก็ ถ้าคุณบอกคุณลูกค้าคุณเยอะ คุณจะเกิดกรณีนี้แหละครับ พอเยอะก็เยอะไป ฉันไม่ใช้ของแกฉันไม่เป็นอะไร แล้วแกไม่ขายของให้ฉันแกก็ไม่เป็นไร แต่เชื่อผมไหม มันเป็นตรงนี้ครับ จากสายของเราลงไปถึงลูกหลานเหลนโหลนเลยบริษัทนี้เราก็ต้องบอกอย่าไปยุ่งมันนะลูก ใช่ไหม มันไม่ดีหรอก เราทำมาค้าขายในตลาดแล้วมีใครมาตีตาว่าอย่าซื้อของในบริษัทนี้ ใช่ไหม มีอยู่เยอะนะครับหลายบริษัท เอาเล่าให้เขาฟังอย่างนึงครับ ขาย เขาเรียกอะไรบัตรสมาชิก ลด 30% เอามาทุกใช้ทุกใช้นะ แล้วบัตรนี้มันมีอายุ1 ปี พอวันหนึ่งกำลังใช้อยู่เด็กก็มาบอกว่า อันนี้ทางบริษัทเขาจะต่ออายุให้สัก3 เดือนนะคะเพราะว่าช่วงโควิด เราปิดไป3 เดือนแต่เราก็บอกโอ้บริษัทนี้มันแน่นอน พอวันนี้บัตรหมดอายุเราจะไปต่ออายุเขาว่าไงรู้ไหม เด็กใหม่มาก็บอกไม่มีนโยบายแล้วไอ้ คนนู้นน่ะไอ้ที่บอกเราเมื่อ3 เดือนที่แล้วเขาบอก ไม่รู้อ่ะก็แปลว่ามันออกไปหมดแล้ว เราก็ไม่ได้พูดเจอผู้จัดการเขาหรอกครับนะ ผมก็ขอตะไก่เขามาตัดให้บัตรหมดอายุเขาอ่ะ เพราะไม่มีอะไร เพราะบัตรมันหมดอายุ แต่การที่เราตัดเนี่ย เขาก็เป็นลูกจ้างไม่เกี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ไปละ แต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องที่มองเห็นนะ ถ้าผู้จัดการเขาเห็นเขาต้องรู้ว่าเนี่ย เขาเสียลูกค้าคนนี้พร้อมกับครอบครัว เพราะบัตรนี้เราซื้อของครอบครัว3 ใบ ให้คุณรวยยังไงก็ช่าง ผมไม่คบกับคุณ นะ ก็ไม่ใช่เฉพาะบัตรแต่ทีนี้สินค้าของคุณทั้งหมดผมไม่วุ่นด้วยเลยนะ อ่ะ วันนี้จบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ